สวัสดีค่ะ นิฐาภูษาชีวะค่ะ เป็น Associate Director ของ SCG Building and Living Care Consulting และคณะทำงาน Technical ของ SCG Green Choice ค่ะ SCG Green Choice คือฉลากสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมที่ดีที่เรามอบให้กับผู้ใช้งานอาคารค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราพัฒนามาจาก SCG Eco Value โดยพัฒนาคุณสมบัตินอกเหนือจากความเป็นกรีนแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ ที่เราเพิ่มเข้ามาให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ โดยมีมอตโต้ว่าคุณเลือกเพื่อโลกได้ค่ะ ค่ะประโยชน์ของ SCG Green Choice นะคะ เราแบ่งออกมาเป็น สาม ด้านหลักๆ ตัวแรกคือเรื่องของการลดโลกร้อนนะคะ ประหยัดพลังงาน ซึ่งตรงนี้ทำได้จากทางเรื่องของการออกแบบ แล้วก็การเลือกใช้วัสดุที่สามารถลดความร้อนในการเข้าสู่อาคารได้ นะคะ ตัวที่สองคือการลดการใช้ทรัพยากร ทรัพยากรเนี่ยเราพูดเรื่องของ Recycle นะคะ มีวัสดุที่เราไม่ใช้ไม่ใช้วัสดุจากธรรมชาติ แต่ใช้สินค้าอื่นๆทดแทนมาอยู่ในสินค้านั้นได้เท่าไหร่ นะคะ รวมถึงการจัดการขยะด้วย และตัวที่สามคือเรื่องของสุขภาวะหรือว่าอนามัยของผู้ใช้งานค่ะ ถ้าเกิดเราทำในเชิงของอาคารเขียวหรือว่าการดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะไปอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็กลุ่มที่สองเป็นหลัก มีสินค้าของ SCG Green Choice หลายตัวเลยค่ะ ที่สามารถเอามาใช้กับการออกแบบ Green Co-Living Space ได้ สามารถเลือกได้ตั้งแต่สินค้าภายนอกถึงภายในอาคารเลยค่ะ ในการเอามาใช้งานสำหรับการออกแบบนะคะ ถ้าให้เกดไล่ตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปเนาะ ก็จะมีตั้งแต่โครงสร้างของอาคารนะคะ ซึ่งโครงสร้างอาคารเนี่ยเรามีตั้งแต่ ทรี ดี Printing นะคะ ซึ่งเป็นทั้งผนังที่รับน้ำหนัก แล้วก็ตกแต่งไปในตัวได้เลยได้นะคะ มีตัว Precast ซึ่งเป็นระบบการก่อสร้างช่วยลดขยะจากการก่อสร้างหน้างานได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องกรีนเรื่องหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะคะ มีตัว Solar Roof ที่เราสามารถเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากลดพลังงานเรายัง generate พลังงานในอาคารขึ้นมาเพิ่มเติมได้นะคะ และนอกจากนี้เนี่ยในพื้นที่ภายนอกก็อาจจะมีพื้นที่สวน พื้นที่สวนเนี่ยสามารถใช้กระเบื้องตกแต่งหรือว่าผลิตภัณฑ์ของ SCG Landscape ที่ได้รับฉลากสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเขาเป็นเบสของซีเมนต์แล้วก็มี Recycle Content ต่างๆนะคะนำมาใช้ประดับตกแต่งได้ ซึ่งหน้าตาก็ค่อนข้างมีหลากหลาย ถ้าเกิดน้องๆอยากใช้ในการออกแบบเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน นะคะ และทีนี้ facade ของอาคารล่ะ หน้าตาของอาคารจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Ceiling and Wall หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุตกแต่ง SCG C Channel นะคะ พื้นตกแต่ง SCG T Clip Shield หรือว่าผนังตกแต่ง SCG Modena พวกนี้นี่เป็นวัสดุที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นทนต่อสภาพแวดล้อมภายนอก สามารถใช้งานได้ยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่การยืดอายุก็จะลดการต้องซื้อสินค้าใหม่ พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้ในเรื่องของ green ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเข้าไปในอาคารแล้วเนี่ยก่อนจะเข้าไปในอาคารเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันความร้อนนะคะ ในวัสดุผนังเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฉนวนใยแก้วนะคะของ SCG เองเนี่ยก็ทำมาจากแก้วรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดเราต้องการพื้นที่ co-living space การดูแลเรื่องเสียง มีฉนวนที่เราช่วยลดเสียงสะท้อนด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเสียงก้องมากๆเนี่ยบางทีเราก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นักนะคะ รวมถึงทำให้เกิดการเสียสมาธิ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเลือกใช้ได้ค่ะ และนอกจากนี้ภายในของตัวอาคารเองก็สามารถตกแต่งด้วยกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเซรามิกหรือว่ากระเบื้องคอนกรีตของ SCG นะคะ หลายรุ่นเป็นรุ่น hygiene ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้น เรื่องของ saving สุขภัณฑ์นะคะเรามีสุขภัณฑ์ประหยัดน้ำซึ่งประหยัดน้ำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่อาคารเขียวให้ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะคะ มีหลายรุ่นแล้วก็หน้าตาหลากหลายให้สถาปนิกหรือว่าผู้ออกแบบเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ตามอัตราการใช้น้ำที่เรามองว่าโอเคสำหรับพื้นที่ BIMobject จะมีข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการออกแบบส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ value ทั้งหมดที่เราแชร์กันมาก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าฉลากที่เขาได้รับการรับรองแล้วของทุกสินค้าใน BIMobject จะมีการฝังข้อมูลเหล่านี้ลงไปในตัว Object หมดแล้วนะคะดังนั้นเวลาที่เราออกแบบหรือว่านำมาใช้งานผ่านโปรแกรมเนี่ยเราสามารถคำนวณไม่ว่าจะเป็นค่าการประหยัดพลังงาน หรือว่าต้องการขออาคารเขียวก็สามารถ export ค่าเหล่านี้เนี่ยออกมาเพื่อยื่นขออาคารได้เลย ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยประหยัดเวลาของสถาปนิกแล้วก็ผู้ออกแบบลงมาก ผู้ออกแบบแล้วก็ผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดสินค้า SCG Green Choice แล้วก็สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์ BIMobject Thailand ค่ะ